นี่นะครับทีมงานสอนสมานชัยส่งเข้าประกวดครับจากอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับน่ารักทีเดียว นะ อำเภอวัดพระธาตุหมื่นหินนะแม่ นะครับของหลวงปู่ศิลา นะครับลาดพร้าว101 <laughs> รายงานตัวครับสรุปแกอยู่ลาดพร้าวหรือแกอยู่101พี่อนันต์ <laughs> แกอยู่ใส่
โอเคครับขึ้นมาทั้งคู่แล้ว
นะครับ ถ้าแกอยู่ลาดพร้าวนี่นะครับ
สัญญาไว้ก่อน
นะเมื่อวานนี่เป็นยังไงบ้างเนาะสถานการณ์นะครับ
อย่าให้นะ ให้บ่ได้เบอร์นี่โอเค เอาไหว้ครูกันลูก
อำเภอเขาวง
ให้โอกาส
นะครับเขาวงวันนี้มีมวยกลางวันที่เขาวงครับทีมงาน
เมล็ดพันธุ์กล้าครับคนนี้ไม่ใช่ต้นกล้า ประเภทเล็กดีรถโตสายเลือดดี
นะครับอำเภอโพนทองจังหวัดกาฬสินธุ์นี่
อยากจะใช้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย
นะครับไปที่นั่นกันเยอะครับวันนี้ นะครับเพราะว่ามีมวยกลางวัน
อนุบาล 2ครับ <laughs> เอาเบิ่งว่าไผสิให้ซะก่อน อย่าให้เด้ออย่าให้เด้อบอกไว้ก่อน
<laughs> ผู้บรรยายขัวไว้ก่อนอย่าให้ว่าสั่น <laughs> เป็นผู้ใดให้บ่ได้
แน่แน่มุมแดงจะพาไปลอยกรรมการบอกก่อนเอาน้ำเงินจะไปลอยทั้งหลังไหมล่ะคุณแน่
นะครับ
<laughs> ต้องให้สัญญาณ แม่มวยเด็กครับก็ถือว่าให้โอกาสเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ใหม่มวยไทยของเรา อารับปรบมือดังๆให้กับมวยเล็กคู่นี้ด้วยนะครับบรรดาแฟนมวยครับ อันใหญ่นี่เห็นตีนอยู่ประจำดอกน้อยๆเนี่ยพอใครเห็นให้โอกาสครับไปตัวทอกันเลย ฟังกติกานะลูก
สวัสดีพี่แป้งครับสวัสดีฮะ
บอกหยุดก็ต้องหยุดบอกเบรกก็ต้องเบรก
<laughs> ก็มาคือเพิ่นนี่แหละครับผมขับรถมา <laughs>
โอเคครับมวยเล็กเวทน้อยเมล็ดพันธุ์กล้า
นะครับลาดพร้าวครับเมื่อวานก็มี
นี่ประเภทไม่สนใจอย่างอื่นละ
นะครับ มืดตึ๊บเช่นกันเป็นบ่
ต่อยได้ต่อยเดินเราไม่มีเลสในแน่นอน
นะครับก็ แสดงความเป็นห่วงนะครับสำหรับ พี่น้องแฟนหมัดมวยที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพนะครับแล้วก็จังหวัดที่อยู่นะครับในเส้นทางนะครับของ นะ
โอเคยกที่หนึ่งครับอ้าว
แผ่นดินไหวก็แล้วกันนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับดูแลสุขภาพเด้อแสดงความเป็นห่วงครับมาว่ากันบนเวทีนะครับที่โน่นแผ่นดินไหวนะครับมาดูที่นี่แดงกับน้ำเงินจะไหวหรือเปล่า <laughs> แดงกับน้ำเงินจะไหวไหมน้ำเงินนี่หันหน้าดูพี่เลี้ยงหันหน้าดูพี่เลี้ยงเอาไหนเอาจังไหนดีโอ้ยแดงแดงแดงแกเตะสูงแล้วก็บวกหมัดน้ำเงินก็มาไม่ยอมเหมือนกันแกเตะฉันฉันเตะแก มาดิมาสิเพื่อน มาสิเพื่อนนี่ครับแดงแกคว้าคอได้แกมีเข่าด้วย แต่ว่าน้ำเงินแกนี่ครับแบกหมัดมาแบกหมัดมา มา ดูทีมงานกองเชียร์ โอ้ยนี่ฮะนี่ฮะนี่ฮะเป็นไหน เป็นไดเป็นไดโอ้ยมา ต่อยค่อมไปค่อมมานี่แหละครับแต่ว่าแดงแกมีเข่าแหลมๆแทงเข่าเจ็บๆแต่ว่าหัวใจน้ำเงินนี่แกบอกว่าแกตีแกอยากตีฉันแกตีรถ
ดูเพชรต้นกล้าโอ้
แกอยากตีเขาแกตีรถ
มาละ
ฉันขอต่อยแก
ว่ายังไงยอดไอคิว
ฉันจะขอต่อยแก <laughs> มา
<laughs> เอาเลยลูก
ตีได้ตีไป
เอาให้สมศักดิ์ศรีสมราคาเลย
นะคอยบอยันมาสั้นนี่แหละครับเดินนะครับเกรงหมัดมาจากหนองกรุงศรีนี่แหละฮะมานี่แหละครับ มีเข่าเสริมมาด้วย โอ้ยโอ้ยหนอลูกลูกหนอลูกลูกเอ๋ยลูกตี มานี่แหละครับเริ่มแล้วเริ่มล้าเริ่มล้าแต่ว่าเนี่ยหมด
หมดยกที่หนึ่งครับหมดยกที่หนึ่งครับ
ยกที่หนึ่งครับ นี่ฮะ โอ้ย สุดมัน สุดมัน <laughs> คุณแม่บอกว่าสู่เขาลูกสู่เขาลูกว่าสัน
ประเภทภาษามวยก็บอกว่าเป็นมวยทั้งคู่ครับ
<laughs> นะครับ
นี่
แต่คุณแม่ขึ้นมา
ได้แม่สายพันธุ์ดีเก่งคือแม่แต่ที่ว่าคือบ้านเฮาเก่งคือแม่
หมดแล้ว
คันแม่บ่เก่งมึงแน่ก็ไปซื้อไก่ต้องหาซื้อไก่แม่พันธุ์ เก่งเหมือนแม่โลกทั้งคู่ ตกเลย เอาให้บรรดาแฟนมวยได้ติดตาตึงใจ จะได้ขีดเส้นใต้ใส่วงกลมและติดดาวให้ครับมวยคู่นี้ ยกที่สองครับ
<laughs> นี่ก็ให้กำลังใจนะครับนะใช้จิตวิทยากดดันให้แล้วให้แล้วสั่นมานะครับปลุกใจออกมาจากมุมแล้วโอ้ย ปลุกใจออกมาจากมุมแล้วว่าไงแก นี่ครับแกปลุกขึ้นซะด้วยนี่ฮะไม่มีใครยอมใคร นี่ครับมีอะไรใส่ให้หมดไอ้ที่ซ้อมมานี่เอามาใช้วันนี้ให้หมดลูก มา โอ้ย ตีจะตีเข่าหำข่อย <laughs> จะตีเข่าหำตีสูงๆ กล่องดวงใจนะครับแม่ไม้ทำลายพันอย่าตีกัน มา เอาใหม่เอาใหม่บ่เป็นอย่างที่ผ่านมาให้มันผ่านไปขอกันกินมากกว่านี้ มากอดคอแล้วตีสูงๆลูก มาดิมาดิตีเข่าใจไหมนี่ครับขอบวกหมัด เอ้ยเตะขวาเข้าลำตัวนี่แหละครับแดงคืนขวาเข้าลำตัวเช่นเดียวกันโอ้ยอาวุธไม่ยอมกันเลยคู่นี้อาวุธดีทั้งคู่หัวใจดีทั้งคู่มาสิ มานี่แน่นี่แน่นี่แน่โอ้ยกอดคอแล้วต่อย นี่แน่มันไม่ผิดดีว่าสันนะครับล็อกคอไว้แล้วต่อยเอาต่อยเอา มา เอาแดงอย่าหยุดแดงอย่าหยุดแดงอย่าหยุดพี่เลี้ยงน้ำเงินแดงอย่าหยุดโอ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
โอเคเรียบร้อยครับโอ้โห้
โอ ย
ฟัดไปฟัดมาพละกำลังลดน้อยถอยลง
นี่แหละครับหายใจไม่ทัน
เป็นลมละยอดไอคิวสอสมานใจ
<laughs> นี่แหละครับ
ถือว่าเป็นฝ่ายที่ดีขึ้นแล้วเอาไป อาลูก
นี่ฮะ
เพชรต้นกล้าไม่เป็นไรลูก
ยังไหวยังไหวนี่ครับ
ไปเสริมใยเหล็กนิดนึงไปเสริมใยเหล็กนิดนึงแม่
ยังตีงขาได้ดิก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 อยู่
มันประเภทใจวัดใจครับมวยเล็ก นี่ยอดไอคิวถือว่าเป็นฝ่ายที่ดีขึ้นน็อกเอาไป
นี่แหละครับ <laughs> เป็นไงนะครับพี่เลี้ยงนี่เสียมมาบอกว่า ให้แล้วให้แล้วว่าให้อีหลี <laughs> นะครับนี่ครับนะทีมงานของฝั่งแดงนี่ต้องบอกว่า นะครับ มาให้กำลังใจกันเยอะครับ